เป็นยังไงกันบ้างวันนี้
โอ้ยวันนี้นะ
สบายดี
ไม่ใช่
เหรอ
หมายถึงว่ารายการของเรามีอะไรบ้างก็มีคลิปสนุกสนุกแล้วก็
อะไรเนี่ย ใช่โดนโดน
เอ่อ คนที่ที่เราไปสัมภาษณ์กันมาใช่ไหมที่ฟ้าไปสัมภาษณ์มาใช่ไหมตอบโหยมันมาก
ใช่แล้ว
โอ้ใช่คือแบบ
ยังไงอ่ะ
แต่ละคนตอบดีนะ แบบให้ความร่วมมือไง
เออ
ขนาดที่แบบเจ้นะเปียกค่ะ จักรแล้เปียก
จักรแล้เปียก
แล้วก็แล้วเปียกว่าแล้วเชียร์
เออฉันขี้ร้อนไง
เออ
เออเปียกเลยจ้า
อ๋อ
ชุ่มฉ่ำค่ะวันนั้นชุ่มฉ่ำ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ก็ความคิดเห็นแตกต่างกันนะ บางคนก็เอาฮามากเลย
เออ
อืม
แบบว่าอุ๊ยรับไม่ทัน
เอ
รับไม่ทัน
ไม่
อ
เฮ้ยแล้ว
ปรับโหมดไม่ทันเลย
แล้วถ้าเป็นพวกเราอ่ะ ถ้าสมมติว่าพวกเราเป็นดาราอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อ่าอย่างที่มุกไงซุปตาที่ดูคลิปไงจ๊ะ
อ้าว
อ่าใช่
เตรียมไว้ก่อน
อ่า
ใช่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 
เตรียมไว้ก่อนไม่ได้
แล้วเราไม่ได้เป็นกันอยู่เหรอ
อุ้
อุ้ย
ย
เป็นดา
ยัง
อุ้ย
ดาแล้วมั้งคะผีดาดาอะไรอย่างงี้
ยัง
ดาดา
ดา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 
ไม่สมมติเป็นดารา
อ่า
อ่า
จะกลัวอะไร
ใช่
ใครใครคิดออกอะไรบ้าง
ใครใครคนแรกดี
กลัวอะไรดีเอามุกเลยใกล้ๆมา กลัวอะไร
กลัวอะไรกลัวอะไรไม่รู้จะพูดแต่ก็ไม่พูด
กลัวอะไรกลัวแล้วขำ ทำไมกูจะกลัวอะไร
กลัวกล้อง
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 ทำไม
เฟดหน้ามุกออกค่ะ อย่าถ่ายแล้วเซ็นเซอร์หน้าไว้
ไม่ไม่เดี๋ยวแบบ
กลัวกล้องนะจ๊ะ
กล้องไม่กัดนะกลัวทำไม
เดี๋ยวมันดูดีไง
เดี๋ยวมันดูดี
งั้นก็เดี๋ยวให้พี่เขาเบอร์หน้า
เอิ่ม
เบอร์หน้าอย่างเดียวก็ได้
ก็มุก
เบอร์ไปเลย
ใช่เบอร์เบอร์ก็
เบอร์เบอร์เบอร์แค่หน้า
เอาเอาเอาแค่หน้าหรือเอาเหลือเหลือตัวด้วยเหลือตัวไหม
เหลือ
นี่จริง
เอาช่วงบน
ตัว
จริงจังเหรอเนี่ย
เอาครึ่งตัวป่ะครึ่งตัวละ
นี่จริงจังนะ
จริงจังเหรอเนี่ย ไม่ได้สิเออ
ก็เห็นพี่กลัวกล้องไง
อะไรลุมลุมลุมหัวข้ามไปแล้วเนี่ย
เออ
เออ
อ่ะมีใครอ่ะน้องลูกตาลคิดออกไหม
กลัวกลัวฝนละกันอ่ะ
กลัวฝน
กลัวฝน
ใช่ใช
กลัวฝนทำไมทำไม
่ ก็แหมเราแต่งหน้าเนาะมาสคาร่าเรา
เราแต่งนะ
อ๋อ
ถ้าเราเหมือนแบบอายไลเนอร์แบบ
เราแต่งหน้าเนาะ
อะไร
ไม่ใช่ waterproof อะเออมันก็จะ
กลัวทุกหลังเถอะไม่
อ่
เยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกแต่งหน้า
า
นี่ธรรมชาติตื่นมาก็อย่างนี้
ธรรมชาติล้วนๆ
โอ้โห ขนตา
นี่
ตายตายตาย
เด้ง
ธรรมชาติ
ตาย
จ้า
จริงๆ
ธรรมชาติลงโทษเยอะนะเนี่ย
ตายตาย
ตื่นมาตาก็ดำปื้ดปือ
นอนดึกเนี่ย
คือไม่ได้นอน
ใช่ไม่ได้นอน
เปล่ามุกไปฉีดไปฉีดสีที่เกาหลีมา
อ๋อไม่ใช่สีที่เกาหลีมาอ๋อ
ไม่ต้องแต่งหน้าเลย
จริงเหรอคุณเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าเป็นกิ้งก่าอะไรเงี้ยจิ้งจกอะไรเนี่ย
หน้าก็อย่างเงี้ย ใช่ไหม
ไม่ไงเหมือนคนเกาหลีไม่ไม่ลบหน้าสองปี
เปลี่ยนสี อุ๊ยตายอยู่ได้ไงอ่ะ
เออ
ไม่ไหวมั้ง
ค้างไว้อย่างเงี้ยแหละ
เออ
เออ
เฮ้ย
อ่ะแล้วเต้นกลัวอะไร
ฉันเหรอ ฉันกลัวเวลาฉันออกกล้องอะ
อืม
ออก
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนมุกอะดิ
ไม่ใช่แบบไงอะ เห็นตัวเองในทีวีอะ
นั้นมันน่ากลัวยังไงกับตัวเองในกระจกมันอาจจะคล้ายกันนะ
มันจะบวมขึ้นไง
โจโจ
มันจะบวมจริง
ซื้อ
มันจะบวมขึ้นกว่าเดิม คือตอนแรกฉันก็บวมอยู่แล้วไง
อ๋อแต่แต่นี่ใช่ฉันก็คิดเหมือนกันว่าทำไม
แป๊บหนึ่ง
ฉันฉัน
ๆกล้องทำร้ายเนาะ
เออฉันหน้ากลมอะไรอย่างเงี้ย
อยากหน้าเรียวบ้าง
ทำหน้าเรียวสิ
จริงเหรอ
งั้นให้เราถ่ายละครทำหน้านี้อยู่หรอเลย
อะไรนะเจ๊
อยากได้เรียว
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เราถ่ายละครทำหน้านี้หรือหน้าไม่เรียว
พูดพูดกันไปนะฉัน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 อยากน่าเร็วพูดกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เออป้าป้าป้าแล้วตั๊ก
ทั้งรายการนะ
เอออยู่อย่างนี้นะห้ามพูดสักประโยคนะ
เอออยู่อยู่อย่างนี้นะ
ร้องเพลงก็ไม่ต้องร้องนะ
เมื่อยไหม
เฮ้ยแบบนี้ไม่ต้องการหรอกงั้นไม่ถ้าไม่พูดออกไปเลย
อ่า พี่ตั๊กพี่ตั๊ก
โอ้ล้อเล่นล้อเล่น
พี่เหรอ
พี่ตั๊ก
กลัวกลัวเดียวกูกูทิชชู่เปียก
พูดอะไร
อะ
ทำไมอ่ะ
ชูเปียก
มันเปื่อยๆอ่ะ มันเหมือนในขนมจีนอ่ะ ขนมจีนแบบ ที่เขาเปื่อยๆเห็นปลาป่ะ
กุ้งบก
กุ้งบอก เป็นปลา
พี่ฟ้า
เออ
ส่วนเรานะเรายังติดตามภาพเมื่อเช้าอยู่เลยอ่ะ
ทำไม
กลัวใครอ่ะโอ้
กลัวพี่หนุ่ม
เรากลัวพี่หนุ่มอ่ะ
เดี๋ยว
กลัวพี่หนุ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไม่มีข้าวกินนะทั้งกองนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้
ไม่วันนี้กลัวเฉพาะตอนนี้อยู่ไงมันเป็น
ขอโทษนะ อ๋อ
เป็น feeling
คือมันมันเป็น feeling ฝังมาจากเมื่อเช้าซึ่งแบบ
ไม่จริงๆ พี่หนุ่มเขาน่ารักนะ
ที่ครูอา
เออ
เออใช่
โนเนะเป็นผู้ชายบอบบาง
ใช่ไหม
เรามาดูแฟนเพจของพวกเราบ้างดีกว่าเน
ใช่
อ่า
าะเพจ
แล้ว
เลย
Be Elegance ของพวกเรา
อ่
อ่า
เปิ
นี่
า
ดเลยจ้า
นี่นี่นี่
โชว์เลยโอ้
ภูมิใจนำเหนอ
น้ำเหนือ
นำเหนอ
อืมวันนี้ในเพจเรามีอะไรบ้างจ๊ะ
อู้
ย
ยังยังโหลดไม่ขึ้นเลย
ัง นี่พี่ตั๊ก
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นน่ะ
กูไม่ได้เล่น
พี่ตั๊กกำลังทำท่ายาก
ทำท่ายาก อะไรอ่ะ
เป็นถนัดมาก
กระต่ายขาเดียว
ใช่
ถ้ายากบนรถเข็น
นี่
เลิศปันล่ะ
เออ
ใส่ส้นสูงด้วยไง
ใช่ส้นส้นเข็มด้วยนะ
อ่า แล้วยกขาแล้วถือกีตาร์
สามารถปะล่ะ
เป็นไง
เป็นตัวอะไรวะ
นี่ มีคอมเมนต์จากคุณวิวันบอกว่าน้องตั๊กร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่า
อยากฟัง
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
อืม
มีคนมามีอีกคุณ
อะไรอ่ะ จุม
จอม
จอมเช
ชะอ่าคุณจอมชัยประมาณนั้นจอม
เอ่อ
อ่า
เออ
บอกว่า
อ่า
จำไทยประมาณนั้น
สวยมากครับ
อ่
โอ้
อ่า
า
เหรอ
คุณนภาพรบอกว่าทำไมขายาวยาว
ทำไมขายาวยาว
อ้าว
ทำไม
อ่า
ส้นสูงปกติขาสั้น
ปกติขาสั้น ปกติขาสั้น
บ้าเหรอ
มันคือมุมกล้องช่วยชีวิตใช่ไหม
การใส่ส้นสูงเป็นการช่วยเราอย่างหนึ่ง
เออ
อ่า
อันนี้สาวๆรู้ดีว่าต้องใส่
อ่า
ใช่มุม
ส้นสูงถึง
ใช่
กล้องด้วย
ทำให้ขาเรียว
มันดูระหงขึ้นมาเลยนะ
ใช่แล้ว
แล้วเราก็ถ่ายเสยอย่างนี้เลยจ้ะ
เออ
ใช่จ้ะ
อ่าช่วยได้เยอะ
มุมถนัดของเจ้
อะไรอ่ะ
อ่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร
เอ๊ะทำอะไรเนี่ยทำอะไร
น้องเอง
อ่ะ
เอ๊ะอะไรเพราะว่าทานข้าวเย็นกันหรือยัง
จิ้มจิ้มหน้าเลยไหม
เออ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ทำได้หรือเปล่าเราทำท่านี้กันไหมถ้าโอเคทำปากจู
เออ
ทำกัน
ไม่ ไม่ตามกระแส
โอไม่โอเคเหรอ
โอเค
ก็คือมัน
ไม่คือมุกมันไม่โอเคไง ปล่อยมันไป
เออ
เออปล่อยมันไปเถอะ
เขาฮิตนะท่าเนี้ย
ไม่ทำ
เชื่อ
เชื่อ
ทำไมต้องแตกแยกด้วยอ่ะ
ใช่สิมุกแกมันเป็นผู้หญิงหน้าเดียวใช่
เออ
เออ
ใช่
อย่านะ
แต่
นี่พี่พลอยบอกว่าฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงพี่พลอยคนนี้
ว้า
พี่บอยเป็นไรไข้ปะเนี่ย
ใช่
เหงาเหงา
อ่
อ๋อพี่บอยเหงานึกว่า
เหงาเหงาเห
า
เป็น
งา
เหงา
ไข้
คิดถึงนางนะนางป่วยอยู่ตอนนี้
นี่
เออขอให้หายไวๆเนาะพี่พลอย
แค่ท่านี้ก็ดูเหงาเหงาๆแล้ว
เออ
เนาะ
เพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาทักทายพูดคุยกับพวกเรา
อืม
สามารถเข้ามาพูดคุยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แตกมันโชว์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช beelegance ค่ะ
ใช
ใช่แล
แล่
้
เอ๊ะ
้ว
ว
แล้ววันนี้เราจะร้องเพลงอะไรกันดีน
อืม
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่ร้อง
โอ้เพลงอะไรดีล่ะ
อ้าว
อะไรไม่ต้องร้องเล่นกีตาร์ไป
อ้าว เออเกมไม่ต้องร้อง
ลองเถอะลองเถอะ
เอ อไม่ไม่ได้ร้องเล่นกีตาร์อย่างเดียวเลย
อยากร้องเพลงอะไรกันดีอ่ะช่วงนี้
อยากร้องเพลงอะไรอ่ะช่วงนี้เหรอ เพลงนี้ดีไหมเพลงอาย
เออเคยเกิดอาการแบบเขินอาย
อาย
เอ
ไหม
เอ
เออ
อ
อ
เพลงนี้ตอนนี้กำลังแบบมานะคน cover เยอะเราก็ร้องเพลงนี้ไหม
ใช่ ใช่ ได้
จัดเพลงนี้ดีกว่า
ดีไหม
เออได้
อืม
ถามคนเล่นยังอ่ะ
ได้ได้คนคนเล่นเล่นได้อยู่แล้ว
ได้คนเล่นก็ต้องเล่นได้
ไม่มีสิทธิ์
เออ
คนเล่นเล่นเก่ง
พูดเลยทั้งนั้น
ไม่มีสิทธิ์
เล่นได้อยู่แล้ว
เออ
ไม่มีสิทธิ์พูด
ไม่มีสิทธิ์ร้องแล้วไม่มีสิทธิ์พูดเล่นอย่างเดียวด้วย
ใช่ ใช่ต้องเล่นอย่างเดียว
ร้องได้ร้องได้ นิดนึง
ชีวิตน่าสงสาร
อ่ะแต่แต่ว่าก่อนก่อนที่เราจะไปฟังนะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆวันนี้
อ่า
ใช่แล
ที่เรามาถ่าย้ทำกันนะคะก็คือช็อกโกแลตวิวขอบคุณ
ว
ใช่แล้
นะคะ
ว นะ
ไปฟังไหม
ไปฟังกันไหม
มองหน้าทำไม
ฟังสิ
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม สวรรค์เปิดทางให้คนน้ำว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป หัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายอายาอายอายาก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอแต่ฉันก็อายอายาอายอายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอสักครั้งเพราะฉันเขินจนกลัวที่จะพูดไป หากปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความลับไว้อย่างนั้นเลยคงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายอายาอายอายาก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายาอายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันก็เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาคือร้องว่าอายายาอายายาก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายาอายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Yeah. Yeah.